นะคะ วันนี้นะคะปูจะมาอ่านดวงนะคะ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เกิดราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ให้ได้เป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตประจำวันกันค่ะ วันนี้นะคะปูจะอ่านดวงประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนอื่นนะคะต้องแจ้งข่าวนะคะ ตอนนี้นะคะปูเปิดดูดวงออนไลน์ให้ฟรีนะคะ หลังจากที่ปูได้อ่านคลิปนะคะของราศีเสร็จนะคะ หลังท้ายๆคลิปนะคะ ถ้าปูอ่านตามราศีเสร็จนะคะ ก็จะเปิดโอกาสนะคะ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่สงสัยนะคะ หรือจะซักถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่คุณอยากจะรู้อยากจะทราบนะคะ ปูก็จะเปิดไพ่ดูดวงส่วนตัวให้ฟรีนะคะ ถ้าท่านไหนนะคะมาดูดวงย้อนหลังนะคะ ก็สามารถที่จะกดกระดิ่งทิ้งเอาไว้ได้นะคะ เพื่อแจ้งเตือนว่าเวลาที่ปูเปิดดูดวงออนไลน์ให้ฟรีนะคะ คุณก็สามารถเข้ามาดูได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ปูก็จะดูดวงให้ก่อนนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คุณจะได้รับ อะไรใหม่ๆนะคะ ความรู้สึกใหม่ๆนะคะ หรือ ความสัมพันธ์นะคะที่เกี่ยวข้องนะคะกับโซเชียลนะคะ คุณจะมีความสัมพันธ์นะคะผ่านโซเชียลนะคะ แล้วคุณจะได้รับข่าวดีนะคะจากตรงนั้นด้วยนะคะ ท่านใดนะคะที่ทำงานหรือติดต่อสื่อสารอะไรก็ตามผ่านโซเชียลนะคะ จะทำให้คุณนะคะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยค่ะในช่วงเดือนนี้นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณจะมีความสุขนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่คุณอยู่กับเพื่อนนะคะ หรือมีความสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับเด็กนะคะ อยู่กับเด็กอยู่กับเพื่อนนะคะ คุณก็จะมีความสุขนั่นเองค่ะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องคิดอะไรคนเดียวนะคะ คุณจะต้องหาคนช่วยคุณนะคะ ช่วยเหลือคุณนะคะ คุณจงเชื่อนะคะ เชื่อในคำทำนายนี้นะคะ เขาบอกนะคะ ถ้าคุณหาคนที่ช่วยเหลือคุณเนี่ย มันก็จะทำให้คุณเนี่ยดีขึ้นเองค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ อย่าทำคนเดียวนะคะ คุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปตามแผนของคุณนะคะ คุณกำลังที่จะทำอะไรอยู่นะคะ ในตอนนี้นะคะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในการวางแผนนะคะ ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับอะไรนะคะ แต่ว่ามันจะ เขาเรียกว่าคุณอาจจะมีความ เขาเรียกว่าไม่ได้ชำนาญเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าผลสุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งที่คุณทำนะคะ มันจะทำให้คุณมีความสุขนั่นเองค่ะ และมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ในช่วงเดือนนี้บอกเลยว่าคุณต้องตั้งใจนะคะ ต้องตั้งใจทำในสิ่งที่คุณ อ่า กำลังทำอยู่นะคะ แล้วก็หาคนช่วยคุณนะคะ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ การเงินนะคะค่อนข้างดีเลยนะคะ คุณจะสามารถเก็บเงินเก็บทองได้นะคะ แต่ว่าก็จะมีคนนะคะ คอยที่จะถามไถ่หรือขอยืมคุณอะนะคะ แต่คุณก็ อ่า พยายามที่จะไม่ให้นะคะ พย หวงเหมือนกันนะคะ หวงเงินนะคะ เพราะว่าเงินเนี่ยมันหายากนะคะ คุณดิ้นรนนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคมาตั้งมากมายเพื่อจะได้เงินมานะคะ เพื่อจะเก็บเงินมานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจะไม่ให้ใครยืมนะคะ คุณจะไม่ให้ใครง่ายๆนะคะ คุณจะมีชีวิตที่เพอร์เฟกต์นะคะ จะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่ว่าคุณก็จะต้องทำทุกอย่างนะคะ เพื่อให้ได้มันมานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวราศีกันย์เนี่ยเป็นชาวราศีที่มุมานะอีกราศีหนึ่งเลยนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ มีความพยายามสูงนะคะ และมีความตั้งใจสูงนะคะ ถ้าคุณตั้งใจทำมันอย่างจริงจังนะคะ คุณชีวิตคุณนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จและเพอร์เฟกต์ในที่สุดค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ จะมีความผิดหวังนะคะ คุณไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ คุณมีความผิดหวังเสียใจนะคะ อกหักนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ปูจะขอดูหน่อยนะคะว่าจะทำยังไงนะคะ ให้ชีวิตความรักของคุณนะคะ ดีขึ้นนะคะ เขาบอกว่าให้คิดถึงแต่เรื่องเงินก็พอนะคะ อันนี้ไพ่แนะนำนะคะ เรื่องความรักเนี่ยปล่อยมันไปนะคะ คิดถึงแต่เรื่องเงินก็พอนะคะ เพราะว่าในเดือนนี้มันเป็นจังหวะของคุณนะคะ ที่จะเปิดประตูรับทรัพย์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของการเงินดีมากๆ เรื่องของความรักเอาไว้ก่อนกันละกันค่ะ เอาไว้ค่อยมีโอกาสแล้วคุณก็ค่อยเดินหน้าเอานะคะ ในเรื่องของความรักนะคะโอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปูด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย